ใจ ถึงจะมีรากแก้วของความสุข คนพวกที่ทรนงตนเอง จะไม่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้เจริญรุ่งเรืองได้ ก็จะไม่ได้เสพสุขไปนานแสนนาน คนที่มีความรู้ ต้องไม่ปิดกั้นตัวเอง ให้เป็นคนคับแคบ ไม่ปฏิเสธความรู้ที่ตัวเองจะได้รับ เมื่อเราอ่อนน้อม คนรอบข้างสามารถชี้แนะเราได้ เรายังมีส่วนที่จะพัฒนาขึ้นได้ ลองคิดดู คนหยิ่งยโส ใครกล้าไปชี้แนะเขาล่ะ ส่วนคนอ่อนน้อม จะยินดีเรียนรู้ข้อดีคนรอบข้าง คนรอบข้างทำบุญ เขาก็ทำตาม บุญกุศลที่ได้รับ ก็จะไม่หมดสิ้น เรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่คนที่ต้องการฝึกฝนตนขาดไม่ได้ คนโบราณมีคำกล่าวว่า ปรารถนาชื่อเสียง ย่อมได้ชื่อเสียง ปรารถนาเงินทองย่อมได้เงินทอง คนที่มีปณิธานยิ่งใหญ่ ก็เหมือนรากแก้วของต้นไม้ เมื่อรากหยั่งลึกต้นไม้ก็ผลิดอกออกผลดี แม้คนเรามีปณิธานยิ่งใหญ่แล้ว ก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าเรื่องใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเหมือนธุลีก็ต้องยึดคุณธรรมข้อนี้ สามารถ ทำได้เช่นนี้แล้ว จะประทับใจ ฟ้าดินเอง โชคลาภเกิดขึ้นด้วยตัวเราเอง ตัวเองตั้งใจสร้าง ต้องสร้างได้ อย่างคนที่มักบนบานศาลกล่าว คนพวกนี้ไม่ค่อยมีความจริงใจ เป็นเพียงแต่อารมณ์ชั่ววูบ มีความสุขขึ้นมา ก็ไปบน ขี้เกียจเบื่อหน่าย ก็หยุดซะ เมิ่งจื้อเคยพูดกับฉีเซียนอ๋องว่า ท่านอ๋องโปรดดนตรี ถ้าโปรดด้วยใจจริง ความเจริญของรัฐฉีต้องรุ่งเรืองมากแน่ แต่นี่ ท่านอ๋องโปรดดนตรี เพียงเพื่อความสุขส่วนตัว ถ้าสามารถขยายความสุขส่วนตัวนี้ แผ่ไปให้ราษฎรแล้วไซ อย่างนี้ราษฎรก็ต่างมีความสุขด้วย แล้วรัฐฉีจะไม่มีความหวังได้อย่างไร จากความคิดของพ่อ อยากสอบติดก็เหมือนกัน เจ้าต้องเอาใจที่อยากสอบติดไปทำความดีแล้วต้องทำอย่างเต็มที่ สั่งสมนานเข้า ชะตาชีวิต กับลาภยศ ก็จะกำหนดได้ด้วยตัวของเจ้าเอง เทียนฉี เจ้าเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับท่านพ่อ
ท่านหยวนเหลียวฝาน ทำบุญกุศลทั้งชีวิต ทั้งเขียนบทความสั้น4เรื่อง มาสั่งสอนบุตรชาย ตั้งชื่อว่าสอนบุตรละเว้นซึ่งก็คือโอวาทสี่ของเหลียวฝานที่ทุกคนรู้จักกันดี ท่านเหลียวฝานเป็นคนใจบุญสุนทาน เพราะสั่งสมกุศลกรรมจนเปลี่ยนชะตาชีวิต อายุยืนเพิ่ม21ปี สิ้นไขวัย70ปี หนังสือโอวาททั้งสี่ของเหลียวฝานนี้ สอนให้คนเห็นแก่นแท้ของชะตาชีวิตรู้จักมาตรฐานดีชั่ววิธีกลับตัวกลับใจ และสอนให้รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเหลียวฝานได้ใช้ประสบการณ์การเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองเป็นตัวอย่าง ให้คนอ่านเข้าใจถ่องแท้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น พิสูจน์ว่าความตั้งใจแน่วแน่สร้างชะตาชีวิตตัวเองได้ เพียงแค่มันทำความดีละเว้นความชั่ว แล้วไม่ว่าเรื่องการเรียน การทำงาน ครอบครัวก็จะบริบูรณ์ เป็นไปตามที่หวังทุกประการ